อร่อยแบบไม่ติดอะไรเลยสักนิด กับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะในราคา 249 net แถมรวมน้ำด้วยนะไม่มีบวกเพิ่ม ยกกองทัพหมูมาให้ทานกันได้แบบไม่อั้น ทั้งสันคอเบคอนสามชั้นลิ้นหมู ไฮไลท์เลยคือ น้ำจิ้มที่รสชาติเทียบร้านดังในห้างได้แบบสบายๆ อร่อยราคาดีอิ่มฟินแบบกระเป๋าไม่ฉีกต้องยกให้ร้านนี้ทั้งใจไปเลย
มาเที่ยวกันวันนี้พาทุกคนมาอิ่มแบบจุกๆกันที่ร้าน 46 หมูกระทะ ย่านวุฒากาศเป็นร้านหมูกระทะที่ตกแต่งร้านได้สวยเก๋ทัดใจสุดๆ บรรยากาศร้านเป็นกันเอง มีที่จอดรถให้ด้วยนะครับ มีที่นั่งให้เลือกเพียบ ทั้งโซน indoor และ outdoor เหมาะมากที่จะมากับแฟนหรือมากับครอบครัว หรือจะนัด the gang มากินกันแบบยาวๆก็สบายมาก ทางร้านจะมีบริการทั้งแบบบุฟเฟ่ต์และ à la carte แต่วันนี้ครอบครัวเราอยากทานแบบจัดเต็ม ก็เลยขอ up เพิ่มอีกคนละ50เป็นคอร์สสูงสุด299 ที่จะได้ทานทั้งกุ้งสดๆแมงกะพรุนกรอบๆเนื้อน่องลายและ ribeye กันได้แบบฉ่ำๆและถ้าใครขี้เกียจแกะกุ้งเองก็เพิ่มอีกแค่29 บาท ก็จะได้กุ้งแกะเปลือกมาแบบเรียบร้อยพร้อมทาน
สำหรับใครที่อยากนั่งชิลๆแบบไม่ต้องกังวลเวลา ก็แนะนำให้สั่งเมนู à la carte เลยนะคะ ร้านมีให้เลือกฟินกันถึง 3 ราคา อย่างวันนี้ครอบครัวเราก็สั่งไซส์ XL มาเติมความอร่อยกันอีก 1 เซต แล้วคือเสิร์ฟมาแบบอลังการงานสร้างมาก ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาก็นั่งชิลเมาท์มอยกันต่อได้อีกสบายๆเลยสำหรับโปรบุฟเฟ่จะมีเฉพาะวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสนะคะสำหรับคนที่อยากมาดื่มมา drink ก็แนะนำมาวันศุกร์เสาร์และสั่งทานแบบ à la carte ก็สามารถนั่งสังสรรค์กับเพื่อนแบบยาวๆจนร้านปิดกันได้เลย
บอกเลยว่าหมูกระทะร้านนี้ผมจะต้องมาบอกต่อ ราคาคือสบายกระเป๋ามากๆ ใครที่กำลังมองหาร้านหมูกระทะที่ราคาดีรสชาติอร่อย ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับ มาที่ 46 หมูกระทะ รับรองว่าอิ่มคุ้มอร่อยจัดเต็ม และจะต้องติดใจแบบครอบครัวเราอย่างแน่นอน
แล้วมาทานมาเที่ยวกันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย